สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นดอกกุหลาบนะคะ แบบนี้เลย ดอกเล็กๆน่ารักนะคะ ขั้นตอนการทำไม่ยากนะคะ เพื่อนๆสามารถทำตัวเปล่านะคะ ไว้ใส่เหรียญที่หลังได้ด้วยนะคะ เราจะทำด้านหลังไว้ลักษณะนี้ค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีกรรไกร มีแหนบ มีเหรียญนะคะ ส่วนริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลย ตัวนี้นะคะเราจะใช้เป็นริบบิ้นนะคะ เบอร์สอง เป็นริบบิ้นตาระฆังนะคะ แบบนี้ค่ะ เราจะตัดริบบิ้นสีขาวนะคะ มาสี่เส้นค่ะ ตัดความยาวอยู่ที่ สี่สิบเซนติเมตรนะคะ แล้วให้เพื่อนๆตัดปลายแหลมนะคะ ทั้งสองด้านแบบนี้ จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะ พับริบบิ้นลงมานะคะ แบบนี้ สิบเซนติเมตรค่ะ ตรงนี้นะคะ รีดรอยพับตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ ส่วนริบบิ้นเส้นสีเหลืองนะคะ ก็ตัดมาสี่เส้นค่ะ ตัดความยาวอยู่ที่ สิบหกเซนติเมตรนะคะ แบบนี้นะคะ ตัดปลายแหลมหนึ่งด้านค่ะ แล้วก็จะนำมาไว้ทำเกสรด้านในนะคะ แบบนี้ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราจะเอาริบบิ้นนะคะ ด้านสั้นนะคะ ไว้ด้านล่างค่ะ เอาริบบิ้นด้านที่ยาวไว้ด้านบนนะคะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองคล้อง เส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามคล้อง เส้นที่สองนะคะ เส้นที่สี่นำริบบิ้นสอดเข้าห่วงที่หนึ่งค่ะ แล้วให้เพื่อนๆดึงออกมาลักษณะนี้จับตรงนี้ไว้นะคะ แบบนี้ล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่สามเข้ามาในห่วงนะคะ แบบนี้ สีของริบบิ้นที่ใช้ทำก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ เพื่อนๆก็ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการจะใส่เหรียญเลยก็ให้นำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ หรือจะทำไว้ใส่ในขั้นตอนสุดท้ายก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ ดึงให้กระชับนะคะ แล้วก็พับริบบิ้นนะคะ เส้นยาวด้านล่างนะคะ พับขึ้นมานะคะ ด้านบนค่ะ แบบนี้ เส้นยาวด้านซ้ายมือ พับลงมานะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นยาวด้านบนนะคะ พับลงมาด้านล่างค่ะ เส้นยาวด้านขวามือนำริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับค่ะ รีดมุมตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ แล้วให้เพื่อนๆสอดเก็บริบบิ้นนะคะ เส้นสั้นทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เส้นสั้นนะคะ ตรงนี้ด้านล่างค่ะ สอดขึ้นมาด้านบนนะคะ ริบบิ้นโผล่ตรงนี้ค่ะ เส้นสั้นด้านซ้ายก็สอดนะคะ แบบนี้ เส้นสั้นด้านบนสอดลงมาค่ะ เส้นสั้นด้านขวามือสอดนะคะ เพื่อนๆก็ดึงแล้วก็รีดมุมนะคะ ตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้การริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ เราจะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นพลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาเราจะได้ลักษณะนี้เลยนะคะ เราก็จะมาทำมุมของตัวดอกนะคะ กลีบดอกตรงนี้ค่ะ กลีบดอกด้านนอกตรงนี้นะคะ เราก็จะทำเส้นด้านบนตรงนี้ค่ะ พับริบบิ้นลงมาให้ได้ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ แล้วนำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องด้านหน้าตรงนี้เลย ตรงนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ใช้ริบบิ้นเนื้ออ่อนนะคะ ตรงนี้มุมตรงนี้ค่อนข้างจะหักง่ายนะคะ เพื่อนๆต้องค่อยๆดึงนะคะ แล้วก็จะดึงประมาณนี้ค่ะ แบบนี้ จากนั้นเส้นที่สองนะคะ เราก็ทำเส้นด้านบนตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆก็พับริบบิ้นลงมาเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ แล้วนำปลายริบบิ้นสอดนะคะ ด้านหน้าตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เลย ช่องตรงนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ เพื่อนๆก็ค่อยๆดึง ดึงมุมเขาให้เท่าๆกันนะคะ แบบนี้ เส้นที่สามนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ เพื่อนๆก็พับริบบิ้นลงมาเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ แล้วก็สอดเหมือนเดิมเลย ตรงนี้เลยนะคะ ปลายริบบิ้นก็โผล่เหมือนเดิม ค่อยๆดึงเหมือนเดิมค่ะ ดึงมุมเขาให้เท่ากันนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สี่นะคะ เส้นนี้ เพื่อนๆก็พับริบบิ้นลงมาเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็สอดช่องด้านหน้าเหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้ก็ค่อยๆดึงค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆจัดมุมเขาให้เท่าๆกันนะคะ เพื่อนๆก็ดูมุมเขาให้เท่ากันเลย ดึงให้กระชับนะคะ ตรงนี้นะคะ ดูให้เท่ากันนะคะ แบบนี้ค่ะ พอเพื่อนๆได้มุมที่เท่ากันแล้วนะคะ เราก็จะมาสอดริบบิ้นนะคะ เส้นสีเหลืองนะคะ ที่เราตัดไว้สี่เส้นนะคะ เราก็จะพับริบบิ้นตรงนี้ค่ะ จับลักษณะนี้พับริบบิ้นสีขาวลงมาแล้วสอดนะคะ สอดริบบิ้นเส้นสีเหลืองนะคะ ลงไปแบบนี้ค่ะ ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ สอดด้านล่างเส้นสีขาวนะคะ แบบนี้ เพื่อนๆก็ให้มุมเขามาชนตรงนี้พอดีนะคะ แบบนี้ค่ะ เราจะได้สองเส้นคู่นะคะ แบบนี้ สอดทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ ก็พับริบบิ้นนะคะ เส้นสีขาวลงมา แล้วก็สอดนะคะ เส้นสีเหลืองนะคะ ตรงนี้นะคะ มุมเขาก็จะมาชนตรงนี้พอดีค่ะ ค่อยๆสอดนะคะ แบบนี้พับลงมานะคะ แล้วก็ สอดนะคะ ถ้าสอดยากก็ใช้แหนบนะคะ ให้เพื่อนๆใช้แหนบช่วยดันนะคะ เวลาเราสอดเส้นสีเหลืองนะคะ กลีบตรงนี้เขาอาจจะเด้งนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดทีหลังได้นะคะ เพื่อนๆก็มาดูกลีบอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ ดูมุมตรงนี้ค่ะ ดูมุมกลีบสีขาวนะคะ ว่าเขาเด้งขึ้นหรือเปล่านะคะ ถ้ากลีบเขาเด้งขึ้นเพื่อนๆก็ดึงก่อนนะคะ ดึงแบบนี้นะคะ ค่อยๆดึง ดึงเส้นสีขาวนะคะ เพื่อนก็จัดกลีบใหม่นะคะ ให้เท่ากันค่ะ แบบนี้นะคะ พอเราได้กลีบที่เท่ากันแล้วนะคะ เราก็จะมาทำตัวดอกนะคะ หมุนเกสรเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็จับริบบิ้นมาซ้อนกันเลยค่ะ ริบบิ้นคู่ที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้ค่ะ คู่ที่สองมาทับคู่ที่หนึ่งค่ะ แบบนี้ คู่ที่สามนะคะ ทับคู่ที่สองค่ะ คู่ที่สี่นะคะ ตรงนี้ก็นำริบบิ้นนะคะ มาทับคู่ที่สามนะคะ แบบนี้ริบบิ้นซ้อนทับกันลักษณะนี้เลยนะคะ แบบนี้แล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะ ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ ด้านขวามือ พับริบบิ้นลงมานะคะ พับริบบิ้นลงมามือซ้ายเราช่วยประคองแล้วก็ช่วยหมุนนะคะ เพื่อนๆก็ดึงตรงนี้ให้ตึงๆนะคะ มุมด้านข้างตรงนี้นะคะ ใช้นิ้วโป้งเรากดตรงนี้เบาๆนะคะ แล้วก็ดึงค่ะ กดตรงกลางนะคะ กดเกสรตรงนี้นะคะ ค่อยๆดึงนะคะ แบบนี้ มือซ้ายนะคะ จับประคองหมุนนะคะ เราจะหมุนประมาณหนึ่งรอบถึงหนึ่งรอบครึ่งนะคะ ประมาณนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ หนึ่งรอบนะคะ แล้วก็หมุนมานะคะ เราก็ดูตรงนี้ค่ะ ดูปลายของริบบิ้นเส้นสีเหลืองนะคะ เราจะเหลือไว้ประมาณนี้นะคะ แบบนี้เราจะเหลือไว้สอดนะคะ ตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆก็ปล่อยริบบิ้นเส้นสีขาวกับสีเหลืองนะคะ คู่ที่หนึ่งนะคะ ออกมานะคะ เราจะทำเส้นสีเหลืองก่อนนะคะ ปล่อยออกมาลักษณะนี้นะคะ แบบนี้เราจะจับไว้แบบนี้ค่ะ ปล่อยเส้นสีเหลืองออกมาลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นก็พับริบบิ้นเส้นสีเหลืองนะคะ ลักษณะนี้ แล้วก็สอดตรงช่องนี้เลย มุมนี้นะคะ มุมนี้เลยนะคะ ปลายริบบิ้นก็ โผล่ด้านล่างค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ สอดยาก ให้เพื่อนๆใช้แหนบนะคะ ช่วยดันนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ประมาณนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ เราก็ปล่อยริบบิ้นนะคะ เส้นสีขาวสีเหลืองออกมานะคะ แบบนี้ เราจะทำเส้นสีเหลืองก่อนนะคะ เส้นสีขาวปล่อยไว้นะคะ จากนั้นก็สอดนะคะ พับแบบนี้ สอดนะคะ ตรงนี้เลย ถัดจากเส้นที่หนึ่งเลยนะคะ สอดตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงค่ะ แบบนี้แล้วก็ปล่อยริบบิ้นออกมานะคะ ตรงนี้ก็จับไว้นะคะ ทำเส้นสีเหลืองก่อนนะคะ แบบนี้ค่ะ พับริบบิ้นนะคะ แบบนี้เลย สอดตรงมุมนี้เลย สอดยากก็ใช้แหนบค่ะช่วยดันนะคะ แบบนี้ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ เส้นต่อไปนะคะ ตรงนี้ เพื่อนๆก็พับริบบิ้นเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ สอดนะคะ ตรงนี้เลย เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะ ใช้นิ้วโป้งกดตรงนี้นะคะ จับลักษณะนี้แล้ว ไล่ดึงเส้นสีเหลืองนะคะ ไล่ดึงเส้นสีเหลืองให้กระชับนะคะ แบบนี้เกสรจะได้ไม่เด้งนะคะ ดึงให้กระชับนิดนึงค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ ดึงมุมเขาให้เท่าๆกันนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้เลย แบบนี้นะคะ แล้วเราจะมาทำเส้นสีขาวกันค่ะ แล้วก็จะรวบริบบิ้นนะคะ เส้นสีขาวนะคะ ทับมาแบบนี้ค่ะ ทับกันมาแบบนี้นะคะ สีขาวเส้นด้านบนตรงนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ หมุนมาแบบนี้เลย หมุนแบบนี้เลยนะคะ หมุนมาแบบนี้ แล้วก็จะหมุนมาชนรอบตรงนี้พอดีนะคะ ตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ ปลายของริบบิ้นก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้ค่ะ เพื่อนๆดูที่ปลายของริบบิ้นนะคะ แบบนี้นะคะ ประมาณนี้ ปล่อยริบบิ้นเส้นที่หนึ่งออกมานะคะ ตรงนี้ก็จับไว้นะคะ แบบนี้ แล้วก็พับนะคะ ริบบิ้นลงมาลักษณะนี้ค่ะ แล้วให้เพื่อนสอดช่องด้านหน้าตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ มุมนี้เลยนะคะ แบบนี้ อันนี้เราก็จะเหลือริบบิ้นพอดีเลยนะคะ จะตัดริบบิ้นมาพอดีนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ฝึกทำใหม่จะเพิ่มความยาวของริบบิ้นก็ได้นะคะ ถ้ายังไม่ถนัดนะคะ เราก็สอดเข้าไปนะคะ ใช้แหนบช่วยนะคะ จะสอดง่ายนะคะ เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงนะคะ แบบนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ ยังไม่ดึงแน่นนะคะ ดึงรวมไว้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สอง ปล่อยริบบิ้นออกมานะคะ ตรงนี้ก็ใช้นิ้วก้อยเกี่ยวนะคะ แล้วก็พับเหมือนเดิมค่ะ ริบบิ้นชี้ไปทางขวามือ เพื่อนๆก็พับปลายริบบิ้นลงมาลักษณะนี้แล้วก็สอดนะคะ ตรงนี้ค่ะ สอดยากนิดนึงนะคะ เพราะเราหมุนเกสรแน่นนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ แบบนี้ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สาม ปล่อยออกมานะคะ ตรงนี้ก็จับไว้นะคะ แบบนี้ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ แล้วก็สอดตรงนี้เลย ตรงมุมนี้เลยนะคะ สอดไปตามแนวของริบบิ้นเลยนะคะ ปลายริบบิ้นเขาก็จะมาโผล่ด้านล่างค่ะ เพื่อนๆใช้แหนบนะคะ ช่วยดันนะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ด้านล่างตรงนี้ก็ค่อยๆดึงค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เส้นที่สี่นะคะ เพื่อนๆก็ พับนะคะ ริบบิ้นลงมานะคะ แบบนี้ สอดมุมตรงนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ แบบนี้ จากนั้นนะคะ เราจะได้แบบนี้เลย เพื่อนๆก็ไล่ดึงนะคะ ไล่ดึงให้เท่าๆกันค่ะ ไล่ดึงมุมให้เท่าๆกันนะคะ ใช้นิ้วโป้งกดตรงนี้ ค่อยๆดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ แล้วก็ไม่ดึงแน่นมากนะคะ มุมตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ ดึงนะคะ จัดมุมให้เท่ากันนะคะ มุมตรงนี้นะคะ เราจะไม่ดึงแน่นนะคะ ถ้าดึงแน่นไปเพื่อนๆก็ดันขึ้นมาได้นะคะ ใช้แหนบนะคะ ช่วยดึงขึ้นมานะคะ ถ้าเราดึงแน่นไปนะคะ ก็ใช้แหนบช่วยดันขึ้นมาค่ะ ประมาณนี้นะคะ เราก็ดูมุมให้เท่าๆกันนะคะ แบบนี้เราจะได้แบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย ดอกกุหลาบนะคะ เพื่อนๆนะคะ ที่ใส่เหรียญไปแล้วก็ตัดตกแต่งตามชอบเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ส่วนเพื่อนๆที่จะใส่เหรียญทีหลังนะคะ เราก็จะมาสอดริบบิ้นนะคะ เส้นตรงนี้ค่ะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ สองเส้นนี้ค่ะ สีเหลืองกับสีขาวนะคะ ตรงนี้ด้านซ้ายมือนะคะ เพื่อนๆก็สอดไปทั้งสองเส้นเลยนะคะ แบบนี้ สอดแบบนี้เลยนะคะ สอดเก็บริบบิ้นนะคะ แบบนี้นะคะ ดึงให้กระชับแล้วก็ตัดนะคะ ตรงนี้ออก แบบนี้นะคะ เราจะได้แบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย จากนั้นก็ใส่เหรียญทีหลังเพื่อนๆก็นำเหรียญมาวางนะคะ แบบนี้ สานลายขัดนะคะ แบบนี้เลย ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้สอดนะคะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็ใช้เทปใสนะคะ ติดกันริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ติดที่ตัวงานแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆสามารถทำไว้ใส่เหรียญทีหลังก็ได้นะคะ แบบนี้ ลักษณะนี้เลย ริบบิ้นส่วนเกินก็ตัดตกแต่งตามชอบนะคะ ดอกไม้แบบง่ายๆสวยๆนะคะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากนะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ